สวัสดีครับผม วันนี้ พอดีมาทำ บัตรประชาชนนะครับ เพื่อที่จะ ไป ทำอะไรนะเฮอปีนะ เลยแวะมาดูฟาร์มควายของพี่ ที่อยู่ห่างจากสนามบินประมาณสองกิโล ชื่อว่าลำตะโคงฟาร์ม มาหลายครั้งแล้วแหละ อยากจะมาให้ดู ตัวผู้ที่เป็นสายพัฒนานะครับ ชื่อว่าเจ้าเพชรสุรินทร์นะครับ เป็นควายของ เป็นควายเพื่อนของพี่อู๋ครับ นี่คือบริเวณของพี่อู๋ครับดูครับ เป็นวิวที่ สวยงามมากนะ เหมาะสำหรับการเลี้ยงช้างแล้วก็เลี้ยงควาย เลี้ยงอะไรก็ได้ครับ วิวดี ดูแม่น้ำนี่ ไม่ใช่แม่น้ำนี่เขาเรียกว่าลำตะโคง ดูไปก็ไม่น่ากลัวเหมือน แม่น้ำแถวบ้านนะ เพราะว่ามัน สั้นๆนะ อยากจะมาให้ดูควายที่เขาพัฒนาแล้วตัวแบบ ผมสูงร้อยหกสิบห้านะ ผมจะพามาดูนะ แบบ อลังการเลย นี่เป็น ควายฝูงนะ ประมาณหกสิบกว่าตัว ตัวเมียก็ประมาณสามสิบ ดูดูตัวผู้นะครับ ตัวผู้ที่เขาพัฒนาแล้วเป็นควายใหญ่นะ ดูอะ ดูความใหญ่ของเขาสิครับ อันนี้คือ ผี ปิงควายครับ ปิงควาย ปิงครับ ปิงควาย มากับเฉิมนะเอ้าอุ้ยอะไรอย่าตื่นนะ มารอพี่แกแต่ว่าตอนนี้พี่แกติดประชุมอยู่อะให้ดูความสูงอะผมอะร้อยหกสิบห้านะ ความสูงของควายเขาวัดตรงตะหนอกตรงนั้นอะ มาแรกๆเนี่ยอ้วนกว่านี้นะครับแต่ว่ามาอยู่นี่ก็ประมาณนี้แหละพอดีครับเพราะว่า ว่าได้เพื่อน เมียหลาย ก็ต้อง
สนมเยอะนะครับ
สนมเยอะก็ต้อง
กิ๊กเยอะครับโอ้โห
เยอะ เป็นควายที่นิสัยเชื่องนะ เอา พวกออกได้ปะ ดูครับดู สายพันธุ์ควายที่พัฒนาแล้วดูในกล้องมันมันจะตัวเล็กนะแต่พอให้เทียบดูครับผมเนี่ยร้อยหกสิบห้านะครับ นี่ก็น่าจะประมาณร้อยหกสิบได้ครับ ในอนาคตควายเพิ่งสามปีนะ ชื่อว่าเพชรสุรินทร์ ไอ้รถหำเออเออเออโอ้เรียบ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  อ๋อเรียบกัด ดูฮะ เป็นพ่อพันธุ์เอามาผ่า นี่เป็นควายบ้านๆนะครับดูควายบ้านๆก็จะประมาณนี้ เป็นควายไล่ทุ่งนะครับ อาจจะตัวอันนี้นิดนึงแต่พอหน้าฝนก็จะอ้วนนะ ผมติดใจตัวนี้มากครับชื่อว่าเพชรสุรินทร์ ก็อาจจะยังไม่มีชื่อเสียงนะเพราะว่าไม่ได้ไปเท่าไหร่ ควายควายเชือกนี้ ควายตัวนี้ ใหญ่มากครับดูอ่ะ
ลองยกดูได้ไหมครับ
ไม่กล้าครับผมตัวใหญ่ ดูอ่ะ แต่เขาว่าเชื่องนะครับว่าเชื่อง เชื่องเป็นควายที่เชื่องครับ
ดูนะครับ
ดูอ่ะ ดูอ่ะ
จับได้อยู่
ดูคอ อาจจะ
จับได้จับได้
อาจจะอันนี้นิดนึงนะ เพราะว่าสนมเยอะ ดูมือ ประมาณบ่ายสามก็จะปล่อยกิน ในพื้นที่หกสิบไร่ครับ มีลำตะโคง มาดูเป็นแนวทางนะในการพัฒนาสายพันธุ์ควาย อุ้ย นี่ก็เป็นหลานพญาหงส์ หลานพญาหงส์อันนี้คือหลานพญาหงส์ นี่ก็เป็น ควายบ้านๆนะ ดู ดูอ่ะ งามแบบ วิวดีมากทุกอย่างเหมาะเจาะกับการเลี้ยงมากเลย ดูดูความสูงอ่ะเห็นไหมใหญ่ตากันแล้วเพื่อน ดูแม่เนี่ย มาดูไว้เผื่อ เผื่อจะได้เป็นพ่อพันธุ์ใน คอกเราบ้าง เอฟ ซี ท่านใดอยากมาเยี่ยมก็มาได้อยู่ที่ลำตะโคงฟาร์ม ลงมาจากสนามบินบุรีรัมย์ครับแค่สองโลด้วยนะ สองโล แข้งขา ขาผมกับขาควาย
เท่ากันเลยครับ
เท่ากันแล้ว ดูด่างนี่แบบกลมปักเลย ไม่รู้ว่า เชื้อสายเขานี่มาจาก เชื้อสายแม่เขาก็ตัวใหญ่นะไม่ใช่ ใหญ่กว่านี้เยอะอยู่นะแม่อาจจะประมาณนี้แหละ เยอะอยู่นะเป็นควาย เป็นควายของพี่เมย์พงษ์ไม่ใช่พงศรีฟาร์ม พงศรีฟาร์มเป็นหมอ เป็น นั่นแหละครับอยู่ที่สุรินทร์เลยครับอยู่ท่าสว่าง ร่างการวะ ใหญ่ได้พันวะ
ใหญ่ครับ
ใหญ่มากดูดูอะ นี่ควายบ้านๆนะครับ ดูควายที่พัฒนาแล้วเนี่ย ตัวเมียที่ใหญ่ขนาดนี้ก็มีนะ อยู่ที่มหาสารคามครับชื่อว่า นางพญาหรือเปล่าตัวตัวขนาดนี้เลยครับ เป็นควายที่ตัวใหญ่มาก ส่วนนี้ที่เรียกได้ก็เป็นควายประมาณต้นน้ำ ครับที่ใช้มาพัฒนา สมมติตัวนี้ ผสมพ่อนี้ไปนะเราก็จะได้ควายที่มัน อาจจะสูงขึ้นมากว่านี้ได้ประมาณสักนิดนึงอย่างเงี้ย พอรุ่นลูกเขา ผสมกับ พ่อที่ว่าต่างสายพันธุ์ก็อาจจะ ขึ้นมาอีกครับขึ้นขึ้นอีกเรื่อยๆนะ พัฒนา สายพันธุ์ควายไทย ตอนนี้ที่ผมอาจจะไม่ได้มีความรู้มากหรอกแต่เห็น ควายที่สูงตอนนี้คือร้อยเจ็ดสิบกว่าครับ ชื่อว่าเจ้าช้าง อุดรแต่ก่อนอยู่ที่ลุมพูหนองบัวลำพู ไอเสกไอเจ้าเสกกับผมนะได้ขี่มาแล้วสูงมากครับสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ ถ้าเจ็ดสิบสี่ก็คิดดูตัวนี้สูง ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่นะร้อยหกสิบไหมเพื่อนเนาะ
ร้อยหก
เนี่ยเจ็ดสิบสี่ก็ประมาณเนี่ย
ร้อยหกสิบกว่าครับ
ประมาณเจ็ดสิบสี่ก็ประมาณเนี่ยดูอะ
ประมาณร้อยหกสิบ หกสิบสามครับ
สอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้อยู่หกสิบสาม
จะส้นด้วยเหรอ ดูฮะ ไอ
สูงจริง
ไอเจ้าพายุก็น่าจะ น่าจะนะ น่าจะ ประมาณนี้ครับเจ้าพายุ เจ้าสิงหาก็น่าจะประมาณนี้นะครับรอดูอยู่ ว่าพัฒนาการเขาจะออกมายังไงนะ นี่ถ้าใครสนใจอยากศึกษาการเลี้ยงควายก็สามารถมาเยี่ยมชมพี่เขาได้นะ พี่เขาเป็นกันเองเป็นกันเองมากนะ คอยให้คำปรึกษาทุกๆอย่างเลย พาไปดูควายก็พาไปนะ เออ ใหญ่มากครับ รอพี่แกอยู่แกประชุม ถ้าเอาบัวบานมาเลี้ยงคงสนุกครับวิ่งเล่นกลาง ทุ่งนา โอ้เยอะแยะ หกสิบไร่ก็วิ่งไปวะ ทุกอย่างเหมาะเจาะมี มีลำ มีลำน้ำผ่าน โอ้ เฮ้ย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  เฮ้ย อืม อืม ตกใจหมด เดี๋ยววันหลังมา เยี่ยมชมใหม่ผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่า ถ้าวันหลังมีโอกาสมาเยี่ยมอีกจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะผมสวัสดีครับ